ศาลออกหมายจับทอมเครือโสภณ เบี้ยวนัดฟังคำพิพากษาคดีหมิ่น สนธิ ศาลอาญาออกหมายจับทอมเครือโสภณ นักธุรกิจชื่อดังหลบหนีฟังคำพิพากษาคดีไลฟ์เฟซบุ๊กหมิ่นประมาท สนธิลิ้มทองกุล กล่าวหาเสียประโยชน์จึงขับไล่รัฐบาลทักษิณนัดพิพากษาอีกครั้ง สามสิบ มีนาคมนี้ โดยศาลอาญาได้นัดฟังคำพิพากษาคดีดำอ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่นายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชน เพื่อประชาธิปไตยและผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครืออาผู้จัดการเป็นโจทยื่นฟ้องนายจุลภาคหรือทอมเครือโสภณ นักธุรกิจชื่อดังในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเรียกค่าเสียหายจำนวน ห้า ล้านบาท คดีนี้โจทก์ฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุพฤติการสรุปว่าจำเลยเป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อทอมเจเพอร์สครูโซวอนซึ่งเปิดเป็นสาธารณะประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้ติดตาม เฟซบุ๊ก ของจำเลยสามารถมองเห็นรับรู้และเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำเลยใส่ความโจทก์ต่อบุคคลที่สามโดยแพร่ภาพและคลิปผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าเราต้องหยุดหลอกตนเองเสียทีว่าประเทศไทยไม่มีการโกงกินแต่คนที่เขาอยู่รอดได้คือเขาเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อการโกงกินเป็นแต่พอมาทักษิณมันไม่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันไม่แบ่งเค้กกันก็เลยทำให้คนที่เขาอยากกินด้วยเขาอึดอัดขึ้นมาอาทิสนธิลิ้มทองกุลอันนี้คุณต้องเข้าใจเรื่องสนธิลิ้มทองกุลนะผมขอโทษทีนะถ้าเล่าไปเล่ามานะ สนธิ ลิ้มทองกุล สนธิ ลิ้มทองกุล และข้อความทำนองว่าผมจะมาเล่าให้ฟังว่าจุดแตกหักคืออะไรจะได้เข้าใจว่าทำไมคุณทักษิณวันนี้ถึงไม่อยู่ประเทศไทยแล้วคุณทักษิณเป็นคนที่ถืออำนาจอายุในมือทุกอย่างแล้วตอนนั้นก็จะมีไลเซนส์ใบอนุญาตเรื่องทีวีออกมาใหม่คุณสนธิลิ้มทองกุลที่คิดว่าเขาสนับสนุนคุณทักษิณรักคุณทักษิณคุณทักษิณเป็นคนที่ช่วยปลดหนี้ให้คุณสนธิเป็นพันๆล้านและข้อความอื่นที่เกี่ยวข้อง ซึ่งข้อความดังกล่าวไม่เป็นความจริงเป็นข้อความเท็จทั้งสิ้นเป็นการละเมิดต่อโจทก์ทำให้ได้รับความเสียหายแก่ชื่อเสียงดังนั้นการที่จำเลยแพร่ภาพสดและวิดีโอทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจได้ว่าการที่โจทก์ออกมาต่อต้านนายทักษิณชินวัตรในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกิดจากการไม่ได้รับส่วนแบ่งหรือไม่ได้รับผลตอบแทนตามสัญญาจากนายทักษิณชินวัตรและทำให้เข้าใจได้ว่าเป็นคนปลดหนี้เป็นพันๆล้านทั้งที่ความจริงแล้วโจทก์ไม่เคยมี